สวัสดีครับวันนี้ตอนที่ 2 กับหวยขูดอเมริกานะครับครั้งที่แล้วรีวิว 1 เหรียญกับ 2 เหรียญไปนะครับวันนี้เป็น 5 เหรียญกับ 10 เหรียญนะครับก็เดี๋ยวมีตอนหน้าตอนที่ 3 อีก 1 ตอนสำหรับหวยขูดแล้วก็หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหวยประเภทอื่นกันบ้างนะครับมาดูกันนะครับว่า 5 เหรียญกับ 10 เหรียญวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ของ 5 เหรียญนี่ เดี๋ยวเราขูด winning numbers ก่อนเนาะ เลข 11 นะครับ แล้วก็ 17 นะครับ 18 สุดท้าย เลข 6 นะครับอันนี้มี 4 เลข เดี๋ยวเราไปแอบไปดูโบนัสก่อนดีกว่า โอ้โหไม่ได้นะครับ อันที่ 2 ไม่ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้าย โอ้ไม่มีโบนัสครับรอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละอันเราจะได้ไหมนะครับ โอ้12 10 เหรียญนะครับดูรางวัลนะ $50 เลข 3 ไม่ได้นะครับ เลข 9 ไม่ได้ เลข 4 ไม่ได้ครับ เลข 2 กด เลข 5 กดครับมันจะถูกไหม เลข 7 14 ไม่ได้ เลข 1 เลข 10 ไม่มีครับเลข 11 15 ไม่มี สุดท้ายโอ้โหไม่ได้ครับ นึกว่าเลข 6โอเคหมดไปแล้วนะครับกับ 5 เหรียญ โดนกินนะ ของ อัน 10 เหรียญบ้างนะครับ winning number ก่อนเนาะ เลข 18 นะครับ แล้วก็ 31 เลข 26 นะครับ เลขชักเยอะนะเนี่ย เลข 12 35 ครับ เลข 6 โอ้จำยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูโบนัสก่อนนะครับ เลข 9 เลี่ยน โอ้ไม่งั้นรวยแล้วเนี่ย 13 25นี่มีแต่เฉียวๆนะเนี่ย 24โอ้16เหมือนอันเดิมเลย มาเหลืออีก15เลขครับ30โอ้เนี่ยไม่ได้เฉียวๆเนี่ยเหมือนตรงใจอ่ะ21 29 28 19 27เนี่ย26 27 28 6 7นี้23 15 17 8 14มี22ไหมนี่ละเลข4สุดท้าย3นี่อดหมดเลยโหอะไรเนี่ย นั่นแหละครับ เพื่อนๆอดนะครับ เอาไว้เจอกันตอนหน้าเนาะแต่เป็นตอนสุดท้ายแหละของหวยขูดนะครับ สวัสดีครับ